สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งในรายการ oom jiw เกมเมอร์นะครับ โอเค อ่า วันนี้ก็เสียงดังไปหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยนะครับ part ที่ห้าเนี่ยฮะ ผมได้เกิดเสียงเบาไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ผมว่าตามจริงก็ไม่อยากจะเอาลงหรอกแต่ว่า เอ่อเผื่อคุณผู้ชมสงสัยนะครับว่าเอา เอ่อเอาถ่านมาจากไหนตอนแรกมีอยู่สิบอันอะไรยังไม่ใช่เหรอ หินมาจากไหนล่ะอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็เลยต้องเอาลงนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ปรับปรับ โอเคครับ part นี้เราจะมาทำฟาร์ม ฟาร์มไก่กันนะฮะ ฟาร์มไข่ โอเคต้นอันนี้เราก็ใกล้จะโตแล้ว อ่าออกไข่อีกแล้ว โอ้ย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  อีกไม่นานผมว่าไก่ตายแน่เลยมีแต่ปลาไข่ปลาไอ้ วัดเดอะ หนูจะล็อกตามแม่หนูหนูเหรอ ตอนแรกแม่หนูก็ล็อกนะ อืม เดี๋ยวเราจะเอา เอ่ออืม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 ดินเราไม่มีเลยครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะขอ เอ่อเอาดินก่อนนะฮะคุณผู้ชม ไม่ใช่เอาดินก็เอาดินนั่นแหละคือเราจะ ทำแบบอันนี้ไง โอ้ยแล้วเจี๊ยบเอ้ยจะจะไปล็อกตามแม่ใครทำไม ผมว่ามันบั๊กนะคะคุณผู้ชมเอ้ย น้องวัว น้องอยากกินไหมจ๊ะ น้องจ๋าตามพี่มานี่เลยจ้า เร็ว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  คือว่าวัวนี่ชักช้ามากเลยนะคะเวลาอยู่ในน้ำเนี่ย แต่พอเราตีมันนี่ แบบวิ่งเร็วอย่างกับเอ็กซเรย์ในหนังมันเห็นนะฮะ โอเคเร็ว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  เร็ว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 มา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  มามามา เดี๋ยวเราจะเอาวัวเข้าบ้านกันนะคะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะไปขยายวัวไอ้ไปขยายฟาร์ม อืมนู้นนะ เอามานะ เอามาเข้ามา ปิดไว้ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้วัวก็เป็นของเราแล้ว หลังจากที่พาที่เท่าไหร่วะ วัวหายไป โอ้ยหนูจะล็อกทำไม ไปไหนก็ไปนะไปเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งเลยนี่ ไหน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  <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปทำ pickaxe ไอ้ไม่ใช่ทำ pickaxe ทำรั้วนะฮะ โอ้ย ผมฆ่าไก่ตัวนี้ทิ้งดีไหม เดี๋ยวเราให้มันโตค่อยฆ่า ผมชักจะรำคาญมันละ โอ้ย แกเป็นชาวล็อกหรือไง โอเคนะครับ เราก็ทำอีกอันหนึ่งเลยแล้วกันนะ เอ่อ แล้วก็เอา เอาไม้ไม้ เอาไม้มา ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำ เอ่อ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สภา จะจะจะอัพอัพอ่า โอเค ทำอันนี้ เอาไปเอาเจ็บไปครับ อืม โอเค จะออกมานะอีหนู โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอาดินกันนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ดูเหมือนใกล้จะโล่งแล้วนะ ใกล้จะนะฮะ ขอเน้นว่าใกล้จะ โอเค เดี๋ยวเราไป เอ่อ ผมว่า part นี้เนี่ย ผมว่าจะ ยังไงอะ ผมว่าจะมาทำฟาร์มไก่ แต่ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะ ก็ ยังไง ผมก็อธิบายไม่ถูกนะคะ คุณผู้ชม ไม่รู้จะอธิบายยังไง โอเค โอเค อ่าอ่าอ่า เดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยนะคะผม อาจจะมีแขก มาเล่นด้วยนะครับ แขกนั่นคือใครก็คุณจิวนั่นแหละฮะ คนเดิมของเรา โอเค อ่ะ รู้สึกว่าตรงนี้ก็ อืม ผมขอไม่สำรวจแล้วแถวนี้ก่อนนะฮะ เผื่อว่ามีที่ใหม่ให้เราอยู่ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปหกนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันนะ โอเค เอ้ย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  yeah yeah มันมีแต่ป่าแบบนี้หมดเลยนะเนี่ย กลับดีกว่า เดี๋ยวเราจะหลงบ้านนะฮะ โอเค กลับ บ้านของเราดีกว่า ผมนึกว่าน้องเขียวเมื่อกี้เห็นแบบๆว้ายน้องหมู มีน้องแกะด้วย มีตั้งเยอะแน่ อุ้ยน้องวัว พาวัวกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยแต่แถวแถวนี้มันเยอะอยู่นะฮะ แกะวัวอะไรเนี่ย มีน้องไก่ด้วย ไก่ไม่เอาไก่มีแล้ว ไก่ตั้งเยอะเลย เออว่าแถวนี้ก็ดีนะคะคุณผู้ชมผมว่า อ้าว เอาน้องวัวมาคนเดียวพวกแกยุ่งอะไรด้วยวะเนี่ย มาน้องวัวมา มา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  มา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  มาอย่าตกนะอย่าตก โอเคมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตก เฮ้ยอย่าตกไง มานี่ อืม ปับ ปับ เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนกัน มานี่ มา เร็วสิน้องน้องวัวจะไปก่อน มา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  มานี่มาลูกมา ปับปับ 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 โอเคไปไม่ได้นะไอ้หนู โอเคนะครับเราก็เอ่อ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้ โอเค ส่วนแกะตัวนี้เราจะทำยังไง ทำยังไงนั่นเหรอฆ่ามันเลย เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ พี่โดกขี่ อ่า อะไรวะ ขี่พี่มุมนะฮะ มุม อือหือ นี่คือเขาสามัคคีกันนะ อ้าวโตแล้วเหรอ แล้วก็จงเดสมอลเล่ไปซะไอ้หนู อยู่ไหนอะ โอ้โหสนุกใหญ่เลยเนาะ แหม นี่บ้านฉันนะเว้ย เอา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  นั่นแหละดีมาก ไอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอเคตื่นแล้วเดี๋ยวเราจะลากน้องวัวไปข้างนอกกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอทำเอ่อ ไม่ใช่ แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอ ทำประตูก่อน ใช้ไม้สอง สติ๊กสี่หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ไม้ แล้วก็อัน สองอัน มามา เดี๋ยวฉันจะพาแกไปผสมพันธุ์กันนะ เออเฮ้ยพี่ดูก เขาอยู่อย่างนั้นเลยแล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ย ไม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มานี่มา มามา ผมต้องระวังพี่สเกลตันไว้นะฮะ เอาตายตายตาย ตาย อะไรใครทำผมอะ อ้าวหิวตาย ไม่น่าล่ะใครทำผม แป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมขอกินข้าวก่อน ให้แล้วนะ น้องวัวไปไหนน้องวัว มานี่มามานี่มา มานี่มา ให้เจ้าแกะมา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  เรียบร้อยครับเออเฮ้ยแล้วก็ผสมพันธุ์ยังไม่ได้ผสมพันธุ์วะ พี่พี่สเกลตันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ มันน่าจะนอนก่อนไม่งั้นมันคงไม่เกิดหรอก ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะน้องวัวสอง น้องแกะ แล้วก็ เหลือน้องหมูนะฮะ อืม ขอผสมพันธุ์ก่อนแล้วกันนะ เพื่อที่จะอยู่รอดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน โอเคนะขอไปผสมพันธุ์วัวก่อน โอ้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  อ้าว ให้ผิด เอาใหม่เอาใหม่ ให้ผิดครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชีวิตเรามีใหม่เสมอ โอเคนะครับเดี๋ยวเรานะ ผสมพันธุ์กันเลยอาจจะอบันลุ่มฮือ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะฟาร์มวัวโอ้โห แล้วเดี๋ยวเราจะ ไม่นะเดี๋ยวหรอก เดี๋ยวเราจะต่อเติมกันเลยนะฮะ เหมือนเราอยู่สกายบล็อกเลยอะ คือเราต้องขยายเกาะ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มน้องไก่นะฮะ ที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะย้ายออกมาข้างนอกนะครับ โอเค อ่า ก็นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดแล้ว หมดแล้วไม่เป็นไรฮะหมดแล้วไม่เป็นไร หมดแล้วก็ไปเอาใหม่ฮะยังมีเยอะ อืม นึงนะฮะคุณผู้ชม เอ่อเราจะเก็บไปทำไมเนี่ย อันนี้ไปด้วย โอเคผมขอไปเอาดินแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะฮะ ขอเอาดินแป๊บนึง โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ได้ เอ่อดินมาพอประมาณนะฮะ ก็เยอะอยู่แล้วฮะ น้องไก่ลงไม่ได้ช่วยเหลือช่วยเหลือ มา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 นี่มา ไม่ให้ไข่ฉันด้วย มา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  ฉันรู้ว่าเจ้าต้องการเพื่อนนะ มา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  อ้าว เฮ้ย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  มานี่ แหมเดินช้านะเนี่ยอืมเอาของมาล่อฉันทำไมเนี่ยฉันไม่อยากได้ฉันหน่อย ว้าว มานี่มา ไม่ได้นะ มาเข้ามาในบ้านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งหนีฉันไปสิ โอเคนะครับคุณผู้ชม อ่ะมานี่มานี่มานี่ โอเค ไม่ได้กินหรอกครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาขยายฟาร์มขยายอันนี้ก่อนนะฮะ โอเคขยายไปเลย อ่ะ อ้าว โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขยายฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วเราจะทำ ลืมเอาเนื้อมาอีก อ่า ออกแฟงแตงโมเชโยหัวหิ้วโตแล้วครับ โอ้ครบหมดแล้ว โอเคเราขอเอา อันนี้ก่อน แล้วก็ประตูมีไหมอันนึง เก็บ เดี๋ยวผมขอไปทำเอ่อ อันนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเราก็ได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะลากไก่ไปนะฮะ สี่ตัวนี้ มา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 กุ๊ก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  มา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  อยากกินทำไมอยากกินทำไม ทำนี้ทำนี่มา อ่า เฮ้ยอย่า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  มานี่มานี่มานี่ มานี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับคุณผู้ชม เฮ้ย เจ้าไก่มานี่ ผมไฟจะได้เชือดไก่ให้ดูนะฮะตอนนี้ โอเคนะเราจะไปนอนแล้วก็จบคลิปกันเลยนะฮะ โอเค แล้วก็เอานี้ปิด ปิด เขายังชั่วหน่อยไม่มีไก่ในบ้านแล้วนะฮะ โอเคไม่มีไก่ในบ้านแล้วนะครับ อ่ะ โอเค เสียงอาจจะเบาๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เอ๊ะ จึ๊บ จึ๊บ โอเค นอนกัน อือหือ น้ำลายเต็มหน้าจอ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย